คุณผู้ชมคะ The Spotlight วันนี้อยู่กับแม่เลี้ยงทิน่ากมลพรรณฟาร์มค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเราไม่ได้เจอแม่เลี้ยงกันมาเป็นปีนะคะ
เป็นปี
เป็นปีเลยค่ะก็จะคุยกันผ่านแต่ทาง Facebook เนาะ
ใช่
โซเชียลนะคะไปไหนก็เจอกันในงานบ้างป่าปายวันนี้มาถึงจุดที่หลายคนคร่ำครวญอีกแล้วเชงจะพูดอย่างนี้เสมอเลยหลายคนคร่ำครวญมากเลยมาคุยประเด็นนี้กันดีกว่าค่ะแม่เลี้ยงคะกมลพันธ์ฟาร์ม
ค่ะ คำควรยังไงคะ
โอ้โหคำควรหลายอย่างเลยค่ะ หลายอย่างเลยเพราะว่าราคาควายตกอ่ะเอาเรื่องนี้ดีกว่าราคาควายตกทำอย่างไรกรมปศุสัตว์และรัฐบาลจะมาช่วยเหลือเราได้นี่หลายคนเขาคร่ำครวญแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ในมุมมองเชงนี่เชงคิดว่าไม่น่าจะต้องรอให้ใครมาช่วยนะเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
ใช่
นี่ก่อนจะพูดว่าทำไมเราต้องมาคุยกับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงคะกมลพรรณฟาร์มมีควายกี่ตัวคะเวลานี้
ปัจจุบันกมลพรรณฟาร์มของเรามีจำนวนควายอยู่ทั้งลูกควายแม่ควายพ่อควาย129ตัวค่ะ
แม่เลี้ยงลงทุนกับการ import ควายเข้ามา รวบรวมแล้วค่ะเป็นเงินลงทุนกับค่าควายนี่หมดไปเท่าไหร่คะ
ค่าควายทั้งในระบบเลยนะฮะไม่ได้หักที่ขายลูกขายอะไรไป
ไม่ได้ขายไม่ได้หักเลย
เป็นก้อนนั้นเลยก็ประมาณเกือบ20ค่ะ
เกือบ20 ล้านบาท
น่าจะ17ล้าน
ราวๆนั้น
ใช่
โอ้แต่ถ้ารวมค่าคนงานนู่นนี่นั่นไปอีกก็เกินแม่เลี้ยง
ค่ะ เราเก็บไปเรื่อยๆนะคะเก็บเรื่อยๆหมายถึงว่าซื้อเข้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าทำงานอื่นแล้วก็ซื้อเพิ่ม
ค่ะ
หรือว่าขายได้ก็ซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแม่เลี้ยงนำเข้าควายมาในราคาหลักล้านด้วย
ใช่
เชงนี่แหละก็คือติดตามแล้วก็เป็นคนไปร่วมถ่ายด้วยตลอดเลยนะคะ
ไปร่วมตลอด ค่ะ
นำเข้าพันธุกรรมแท้จากบ้านติ๊กควายไทยและจากอีกหลายๆที่
ค่ะ ใช่ บันติควายไทยคือเป็นลูกควายที่ราคาแพงที่สุดที่เรานำเข้า
ค่ะแพงสุดที่นำเข้ามาของกมลพรรณฟาร์มนี่
ค่ะ เพชรชมพู
ราคาอยู่ที่
เพชรชมพูอยู่ที่2,600,000
ค่ะ
ค่ะค่ะ
2,600,000อาจจะดูว่าโอ้แค่2,600,000เองแต่คือแม่เลี้ยงซื้อหลายตัวนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ 2,600,000ต่อมาก็จะเป็นเพชรเพิ่มบุญ
ค่ะ
ค่ะเป็นลูกชายรุ่งเพชรอันนั้นก็2,559,000ค่ะแล้วก็จะมีก้าวมังกรก้าวมังกรนี่เป็นตัวแรกที่ซื้อคือ1,200,000
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวที่แพงที่ซื้อนำเข้ามาก็จะมีอิงฟ้า
ค่ะ
อิงฟ้าตอนนั้นก็2 ล้านค่ะแล้วก็ตัวอย่าง ช่อเพชร
ค่ะ
พวงเงินจากของ Big Eye Farm ค่ะก็มีเข้ามา
แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้
ใช่ ค่ะ
แม่เลี้ยงซื้อควายราคาหลักล้านแม่เลี้ยงขายได้ราคาหลักล้านบ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะก็หลักล้าน
ไม่สิก่อนหน้านั้นด้วย
ก่อนหน้านั้นหลักล้านมีค่ะ ค่ะ
ก็ขายได้
มีบ้างขายได้
แล้วณเวลานี้ล่ะคะ
ณเวลานี้ ถ้าจะพูดว่าหลักล้าน ในเศรษฐกิจแบบนี้ยังไม่มี
ค่ะ ยังไม่มี
ใช่
แล้วแม่เลี้ยงยังคงยืนยันที่จะขายขึ้นหิ้งเป็นราคาหลักล้านอยู่ไหมคะหรือว่าตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วบ้าง
ไม่ค่ะเราต้องมองดูตลาดแล้วก็เศรษฐกิจในยุคปัจจุบันความนิยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลื่นไหลไปตามนั้นแต่ว่า อันไหนที่มันเป็นเกรดตลาดเราก็ขายเกรดตลาดไป
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันไหนที่มันดีขึ้นมาหน่อย มีจุดสนใจจุดน่าสนใจเหล่ากอพันธุกรรมของเรามันมีอยู่ละ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ความชอบแล้วก็ราคาที่เราจะแบ่งปันเกษตรกร ต้องบอกสท.ก่อนว่าการเลี้ยงควายของเราเนี่ยเริ่มจาก
ค่ะ
การชอบการรัก
ค่ะ
แล้วมองถึงเรื่องการตลาดและผลประโยชน์
ตามมาทีหลัง
ใช่เราไม่ได้เริ่มจากการเห็นเขาเป็นเทรนด์แล้วเลี้ยงควายขายได้ล้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้เริ่มแบบนั้นเราเริ่มจากการภาคเหนือยังไม่มีฟาร์มที่ ชัดเจนในเรื่องเหล่ากอและพันธุกรรมแล้วไม่มีคนจุดประกายจุดประเด็น
ค่ะ
ให้สังคมควายภาคเหนือเนี่ยเป็นที่รู้จักของในประเทศ
ค่ะ
ดังนั้นเราเริ่มเก็บมาตั้งแต่ควายตลาดชาวบ้านควายขยับขึ้นเกรดซื้อจากเซียนซื้อจากคอกใหญ่ ซื้อควายในระดับของที่เราชอบควายยักษ์ควายงามมีหลายรูปแบบดังนั้นคือ อย่างที่บอกคือจุดประสงค์แรกเราไม่ได้มองว่าเราซื้อมาล้านเราต้องขายได้1.5 ล้านเหมือนการเก็งกำไรอะไรสักอย่างเหมือนอสังหาริมทรัพย์เราไม่ได้คิดแบบนั้นเราคิดแบบแค่ว่า
ค่ะ
ยังไงมันก็ออกลูก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะออกลูกทุกปีมันเป็นอะไรที่ เหมือนเราไปซื้อหมามาเลี้ยงอะค่ะคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาขายลูกหมาเราคิดว่ามันน่ารักเราชอบเราเลี้ยงแต่ผลพลอยได้มันมาจากหลังจากนั้นคือเพื่อน
ค่ะ
connection ต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็จะขายควายขายลูกควายขายพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะก็คือ จุดเริ่มต้นและเป้าหมายในการเลี้ยงควายของแม่เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเพื่อการค้าตั้งแต่ทีแรก
ค่ะการค้าเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่3ที่4
ลองลงมา
ใช่ค่ะคืออันนั้นมันเราไม่ใช่ว่าเริ่มเลี้ยงปุ๊บเราจะเห็นว่ามันจะได้ผลกำไรเท่าไหร่เราไม่ได้คิดจุดนั้นตอนนั้น
ดังนั้นแสดงที่หลายคน อวดโอดครวญอยู่ ก็ต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่าคุณเริ่มต้นเลี้ยงควายด้วยเหตุผลอะไร
ใช่ นี่แหละถึงกำลังจะบอกว่าการที่เราจะมานั่งอดครวญถามว่าทุกวันนี้เราเหนื่อยกับการเลี้ยงควายไหมทุกคนต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทุกคนเหนื่อยกับการเลี้ยงควาย
ค่ะ
เหนื่อยกับราคาควายแต่เราจะอยู่แล้วเราจะสู้จะเลี้ยงต่อไปด้วยอะไรเราก็ต้องมองย้อนเหตุผลว่าเหตุผล1 2 3 4ที่เราเลี้ยงมามันเป็นยังไงค่ะ
แม่เลี้ยงมีควายถึง 129 ตัว
29 ค่ะ
คนต้องอยากรู้แน่แหละว่าวิธีการบริหารจัดการ ฟาร์มของแม่เลี้ยงเป็นยังไง เพราะว่าถ้าใครได้มาเที่ยวที่กมลพรรณฟาร์มคอกควายของแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ 1เป็นมาตรฐาน 2คนงาน
ค่ะ
เหมือนวางระบบเอาไว้หมดแล้วเลยคอกมาตรฐาน คนงานก็มาตรฐาน การจัดการอาหารทุกอย่าง
ค่ะ
มีสเกจดูเวลาชัดเจน
ค่ะ
ควายนี่อยู่เป็นระบบ แล้วก็สะอาดมาก
ค่ะ
ความสะอาดนี่มาเป็นที่หนึ่งเลยของที่นี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
จัดการยังไงคะแม่เลี้ยงกับควาย129ตัว ไม่เท่านั้นมีพ่อพันธุ์กี่ตัวก่อนเอา
พ่อพันธุ์เหรอคะพ่อพันธุ์
ตอนนี้ค่ะที่ยืนอยู่ที่คอกเรา
1 2 3 4 5ค่ะ
พ่อพันธุ์5 ตัว
5 ใช่
แม่เลี้ยงจัดการยังไง
โอเค เริ่มแรกก่อนนะคะในเรื่องการจัดการพ่อพันธุ์
ค่ะ
เนี่ยเราทำคอกให้ได้มาตรฐานเพราะอย่างที่สทรู้ก็คือเราเริ่มต้นจากการเป็นปางช้างเรารู้ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของ ช้างตัวผู้ที่อยู่ด้วยกันเยอะๆดังนั้นคอกเราทุกคนมาเห็นก็จะได้เห็นว่าคอกเราทุกคนบอกว่าอู้มันเหมือนคอกช้างเลย
ใช่
เพราะว่าเราใช้ไม้เป็นท่อนใหญ่ๆเพราะว่า
เหมือนโรงช้างใหญ่
ใช่ป้องกัน กาเกิดกลางคืน
ๆค่ะ
ตัวเมียเป็นสัตว์เกิดมันพังคอกอะไรเงี้ยเราต้องเริ่มจากคอกที่ใหญ่แน่นหนาค่ะแล้วบริเวณของเรามีพื้นที่กว้างเราแยกพ่อพันธุ์อยู่เป็นจุด
แน่นหนา ค่ะ
ค่ะอยู่เหมือนโรงนี้เอาพ่อพันธุ์ไว้1ตัวโรงนี้1ตัวคือให้เขามีความรู้สึกว่าเขาคุมอยู่ในบริเวณนั้นของเขาอย่างเงี้ยเราก็จะมีเป็นจุดอย่างที่สทเห็นนะคะอย่างที่เชงเห็นแล้วในเรื่องของแม่พันธุ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกควายนะคะเราก็จะมีสถานที่ปล่อยอยู่2จุด ค่ะ2จุดคือจุดเช้าเราก็เอาควาย ไปปล่อยชุดนี้ปล่อยกับพ่อพันธุ์ที่เราต้องการคุมฝูงอย่างเช่นทุกวันนี้เราจะมีแม่พันธุ์ประมาณ15แม่
ค่ะ
ไปปล่อยชุดเช้าแล้วเอาใบบุญคุม
ค่ะ
ค่ะครึ่งวัน
ค่ะ
ค่ะ11 โมงเราเก็บ มาอาบน้ำอะไรเรียบร้อย ต่อจากนั้น คนงานก็จะเอาอีกชุดหนึ่งประมาณ20กว่าตัว
ค่ะ
เอาไปปล่อยเพื่อให้ก้าวมังกรไปคุมฝูงตอนบ่าย
ค่ะ
แล้วก็จะมีพื้นที่เล็กๆที่ให้พ่อพันธุ์อย่างช้างเผือก
ค่ะ
เพชรเพิ่มบุญไปวิ่งเล่นก็จะมีโซนที่ยังไม่ได้เอาให้คุมฝูง
ค่ะ
เอาไปปล่อยไว้
อันนี้เป็น new generation new gen
ใช่ ใช่
กำลังจะเกิดขึ้นใหม่อย่างแน่
ไอ้พวกนี้เราปล่อยฝูงยังไม่ได้เพราะเกิดมันไปเจอแม่ที่มีประสบการณ์ควิด
ๆค่ะ
มันก็จะกลัวตัวใช่กลัวตัวแม่ไม่กล้าขึ้นไม่กล้าผสมเราไม่ให้มีความหวาดกลัวแต่ถ้าจะขึ้นต้องเอามาขึ้นอยู่ที่ในคอกที่เราทำไว้เพื่อให้
บาดเจ็บนะ อ่า
ควายเจนใหม่เราขึ้นผสมค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วอันนี้คือเรื่องการ แบ่งเวลาในการปล่อยเนาะ
ใช่
อาหารล่ะคะแม่เลี้ยง
โอเค
เชงเห็น หญ้า ตัดมาแบบ
คันรถ
หกล้อเล็กอะ
ใช่
ล้นนะคะแล้วก็คนงานผู้ชายเป็น10
ค่ะ ค่ะ
ปั่น
ค่ะ
ใส่ตะกร้าอย่างดีเตรียมเอาไว้ อย่างนี้
อันนี้ก็คือเราปรับมาจากการที่เราเลี้ยงช้าง
ค่ะ
อาหารเนี่ยเป็นอาหารสดที่เราใช้กับช้างจำนวนช้างเราลดลงเพราะว่าเรากระจายไปอยู่สุรินทร์ อาหารเนี่ยเราก็เลยเอามาเลี้ยงที่ควายดังนั้นอาหารจะมาเป็นระบบคือเราเลือกเช้าเนี่ยมันเป็นงานสะดวก เพราะควายเราต้องอาบน้ำทุกเช้าทุกเย็นเช้ามาตักขี้นะคะตักขี้ตักเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปส่งให้เกษตรกร ที่เขาเหมาซื้อขี้ควายเรา
อ๋อเรื่องนี้เอาใหม่เรื่องนี้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้
โอเคเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเขาจะมีปลูกเกษตรเป็นสวนเกษตรเยอะอย่าง
เหมาคือ ค่ะ ค่ะ
กระท้อนมะยงชิดเงาะมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรพวกนี้ค่ะเขา
ปลูกพืชสวน
ลด ใช่เขาลดปุ๋ยเคมีเขามาใช้
ขี้ควาย
ปุ๋ยขี้ควายแล้วขี้ควายของเรามันไม่ใช่ควายที่ไปเล็มหญ้าในกลางทุ่งเพราะอย่างนั้นนะเมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่หรือสวนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมเพราะว่าควายเนี่ยจะไปกินดอกหญ้าแล้วเวลาเขาเอาไปใส่สวนวัชพืชมันจะขึ้นเยอะ
อ๋อค่ะ
แต่ควายของเราเป็นควายยืนโรงควายอยู่ในโรง
ค่ะ ค่ะ
หญ้าที่เรามาปั่นมันไม่มีดอกดังนั้นปุ๋ยเนี่ยมันจะไม่มีวัชพืชติดไปกับขี้ควายมูลควายเลยดังนั้นเกษตรกรที่เขาชอบเนี่ยเขามาติดต่อ
ค่ะ
ปีแรกเราให้เขาปีละ100,000ปีละแสนขี้ควายไม่ต้องตากอะไรเลยก็คือเช้ามาเรามีรถคันหนึ่งที่เป็นรถดำ
ค่ะ
ตักไปเทให้เขาเลยตอนนี้ขยับขึ้นเขาจะให้ปีละ150,000เพราะเขาลดปริมาณปุ๋ยเคมีเขา ปีละเกือบ600,000 บาท
นี่คือเราได้เงินจากขี้ควาย
ใช่ปีละ150,000
ปีละ150,000
ใช่ ปีละ 150,000แต่ฟางที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อตั้งไว้ปีละ400,000ดังนั้นเราก็คิดว่าเราขายควายสักตัวสองตัวก็เอาซื้อฟางเก็บไว้เราซื้อฟางเก็บสต็อกไว้ปีหนึ่ง10,000
เรา
ก้อน
อืม
เราคำนวณดูหมดแล้วว่าจำนวนควายเราแค่นี้เราใช้ฟางในการเลี้ยงควายทั้งหมด วันละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่เราคำนวณมาแล้วเราก็
ค่ะ
ซื้อมาให้เขาขนมาทุกอาทิตย์ทุก ต่อต่อกันเลย
ก็เติมอยู่ในโรงฟาง
ค่ะเรามีโรงฟางที่เก็บไว้ 10,000 ก้อน แล้วเราสามารถจะเป็นต่อรอง ในเรื่องราคาใช่
ราคาได้อีกเพราะเราซื้อวอลลุ่มเยอะ
ใช่ ค่ะดังนั้นที่เนี่ยเช้าเราจะให้กินฟาง
ค่ะ
ค่ะกินฟางเสร็จตักขี้ส่งขี้อาบน้ำคนงานผู้หญิงก็อาบคนงานผู้ชายกวาดเก็บใส่ฟางถือเวลาเอาควายไปปล่อยผู้หญิงก็เติมน้ำทำความสะอาดล้างอะไรเที่ยงก็พักตอนบ่ายผู้หญิงก็เก็บรางเราจะกินเป็นเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนบ่ายมาบ่ายโมงผู้หญิงก็เก็บรางเก็บออกให้หมดค่ะแล้วก็ผู้ชายก็สับหญ้าสับต้นข้าวโพดนะคะสับแจกจ่ายกันหมดแล้วก็4 โมงแล้วก็ลง อาหารเว้นวันตอนนี้นะ เราช่วยบำรุงคืออาหารที่เราใช้เนี่ย 16% เราให้กินวันเว้นวันในของแม่พันธุ์
ค่ะ อันนี้คือเสริม
เสริม
เป็นอาหารข้น
ตัวละ 1ขันประมาณ1 กิโล
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดแล้วก็หญ้าสับ ตอนเย็นที่ให้กินตัวหนึ่งถ้าเป็นแม่ลูกประมาณ5 ตะกร้า
หา
100 โล
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเชงจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะการให้อาหารที่นี่เมื่อกี้พูดถึงปริมาณแล้วเพราะว่ามันเป็นหญ้าธรรมชาติใช่ไหมคะก็เลยให้เยอะ
ใช่ ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งคือเขาเลี้ยงอะเวลาแม่เลี้ยงบอกว่าเก็บรางคำว่าเก็บรางนี่คือเรียบกิ๊บเลยนะคะไม้กวาดกวาดนี่ในรางนี่ไม่เหลืออะไรสักอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ต้องเอาออกให้หมดค่ะ
เป็นเหมือนการเข้าโรงเรียนฝึกเลยอะ
ใช่เราสอนควายให้กินเป็นเวลาแล้วก็ กิน เขาประมาณว่าเขาจะรีบกินเพราะว่าเขากลั
ค่ะ กลัวจะแบบ
วมันจะโดนเก็บ ค่ะเขาจะรู้เวลาเขาแล้ว
ถ้าโดนตามใจมาแบบกินไม่อั้นนี่มาอยู่ที่นี่
ฟุ้งเฟ้อเรี่ยราดหมด
เรี่ยราดหมด
ใช่ แต่ว่าเศษหญ้า เศษ ฟางที่มันเปื้อนนะคะเราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเฉยๆนะคะเรามีบ่อปลา
ค่ะ
ค่ะเอาเศษพวกนี้เราทำเป็นกระชัง ก็เอาไปลง ให้ปลากินพืชเขาจะมากินเราลงในกระชังทุกวัน ให้เป็นอาหารให้ปลา
อืม ครบวงจร
ที่เราเลี้ยงไว้ใช่ แล้วก็ส่วนที่เหลือบางส่วนเกษตรกรที่เขาขอ เขาก็จะเอารถมาใส่เอาไปใส่แบบ ต้นผักชะอมต้นปลูก อะไรเงี้ยคือมันเป็นการเอื้อเฟื้อต่อชุมชนด้วย
ค่ะ
และชุมชนเขาก็จะแบ่งปันอย่างพืชผักอะไรมาให้เราอยู่กับชุมชน
เกื้อกูลเกื้อกูลสังคมเกื้อกูลกัน
ใช่ ใช่
แม่เลี้ยงมีคนงานทั้งหมดกี่คนคะเนี่ย
คนงานทั้งปางเลยเหรอคะหรือว่าในเฉพาะควาย
เฉพาะในโซนควาย
ในโซนควายมี8 คนค่ะ
8 คนแล้วก็ราวๆ10 คนนี่แหละค่ะที่เชงเห็น
ค่ะกับพี่เดียวกับน้องเฟรมเป็น10 คน
ค่ะโอ้โหใช้แล้วแบบว่า ทุกคนทำงานกันเป็นตารางเวลา
มันเหมือนเราใช่มันเหมือนเราขึ้นสวิตช์แล้วก็ทุกคนก็จะรันเหมือนเครื่องจักรไปเพราะเราวางแนวไว้แล้วค่ะแต่วันไหนจะมีพิเศษเราก็จะแจ้งไว้ก่อนอย่างวันนี้จะมี เราจะถ่ายทำเราจะทำรายการใครจะมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกล่วงหน้าแล้วก็จะมีการจัดการ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไว้
เดี๋ยวเชงขอย้อนกลับมาเรื่องของราคาควายอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าโอเคละสถานการณ์ควายแบบนี้แม่เลี้ยงก็จะบอกว่าลื่นไหลไปตาม
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ตลาดเนื่องจากเรามีพ่อพันธุ์
ของตัวเองค่ะ
ยืนพื้นเป็นของตัวเองแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ราคาควายของแม่เลี้ยงนี่สตาร์ทเริ่มต้นที่เท่าไหร่บ้างคะตอนนี้
อืมโอเค
แล้วก็ขึ้นเพดานสูงสุดของราคาควายณเวลานี้ของกมลพรรณฟาร์มเป็นเท่าไหร่บ้าง
อ๋อ ค่ะ ต้องบอกพ่อพันธุ์ก่อนนะคะพ่อพันธุ์
ค่ะ
อันดับแรกที่มีก็คือก้าวนคร เป็นลูกของก้าวเจริญ
ค่ะ
ค่ะอันนี้นำเข้ามาจาก Big Eye Farm
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ราวๆเกือบ5ปี
ค่ะ
ค่ะอายุนะคะตัวที่2ก็เป็นเจ้าเด็กยักษ์ เชียงใหม่เจ้าใบบุญ
ใบบุญค่ะ
ค่ะ 4ปีกว่า
ค่ะ
ค่ะตัวที่3ถัดมาก็จะเป็นก้าวมังกร
ค่ะ
ก้าวมังกรก็จะเป็นลูกชายของ แก้วฟ้ากับแม่บุญมาก สถานะเป็นน้องของพ่อลุงเพชรตัวแรกที่นำเข้ามาจากบ้านติ๊กควายไทย
ค่ะบ้านปีควายไทยค่ะ
ค่ะตัวที่4ที่เป็นเจนใหม่ ค่ะก็จะเป็นเจ้าช้างเผือกที่เป็นลูกแก้วฟ้าเดี๋ยวเราคงจะได้ชมกันแก้วฟ้าก็เริ่มหัดขึ้นนะคะแล้วน้องเล็กที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ก็คือเพชรเพิ่มบุญขวัญใจของพี่เนตกับสทนะคะเพชรเพิ่มบุญก็อันนี้จะเป็นนิวเจนที่เป็นลูกของลุงเพชรที่นำเข้ามา
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะเป็น5แต่ตอนนี้มีผลงานอยู่3 ก็จะมีก้าวนครใบบุญก้าวมังกรนะคะแต่เราจะเทไปที่ก้าวมังกรเพราะก้าวมังกรเนี่ยไม่ได้ทำตัวประกวดหลังจากที่เป็นฟันน้ำนมเพราะแกเคยได้รองแชมป์ที่งานราชบุรีนะคะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยคุมฝูงก็จะเป็นลูกของก้าวมังกรเยอะค่ะก้าวมังกรถามว่าในราคาของลูกควายตามกลไกตลาดเลยตัวผู้
ก็คือเก้านคร ค่ะ ค่ะ
เราสตาร์ทตั้งแต่ 30,000
อืม
30,000 40,000
น่าสน
50,000 60,000 70,000 80,000ค่ะแต่จริงๆลูกก้าวมังกรตอนนี้ที่เราตั้งเป้าคือไม่เกิน
ค่ะ
80,000 ตัวผู้ที่เป็นเกรด
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
เกรดไม่ใช่ว่าเกรดเนื้อนะเป็นเกรดควายคุมฝูงควายงามเลยเพราะแม่พันธุ์ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คัดแล้ว
ไม่ต่ำกว่า 145 สูงสุดคือ160
ค่ะ ใช่ นี่สิคือแม่พันธุ์คัดแล้ว
นะคะ ค่ะแม่พันธุ์คัดแล้วพันธุกรรมชัดเจนนะคะไอ้พวกเนี้ยตัวผู้เนี่ยเราเปิดแบ่งแต่
ค่ะ
มีอีก องค์กรไหน อบต.ไหน ปศุสัตว์ที่ไหน ที่เขาร้องขอหรือขอความอนุเคราะห์มาหา พ่อคุมฝูงเพื่อไป ให้บริการกับเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ
แจ้งความจำนงมาทางเราสนับสนุนเต็มที่ในการให้ ลูกควายที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต ไปให้ฟรี
ให้ฟรี อนุเคราะห์กับหน่วยงานราชการ
ใช่อนุเคราะห์กับเทศบาลตำบลอะไรก็ได้ที่ติดต่อเข้ามาแต่ต้องเอาไป กระจายพันธุกรรมจริงๆใช่
เป็น ขยายพันธุกรรมค่ะ
ค่ะ โรงเรียนก็มีค่ายทหารก็มี
แล้วก็อนุเคราะห์เลย
ใช่
ให้ฟรี
ใช่ให้เข้ามาดูงานก่อนดูแล้วเขาชอบไหมอะไรยังไง ค่ะ เราสนับสนุนเราเลี่ยงถามว่าอย่างที่บอกคือเราไม่ได้หวังผลว่ามันจะเป็นกำไรแต่ตัวเงินแต่ที่เราแบ่งไปมันเป็นกำไรทางด้านจิตใจ กำไรทางด้าน แพร่พันธุกรรม ควายปรับปรุงพันธุกรรมควายให้กับเกษตรกร
ค่ะ
อย่างที่บอกสทตั้งแต่แรกว่าเราเริ่มเลี้ยงควายคือเราอยาก ให้มีหมายหมุดเกิดขึ้น ในภาคเหนือว่า ควายงามต้องมีในเมืองเหนือเลยนะเพราะเมื่อก่อนเราเห็นมีแต่ภาคกลางอีสานแบบเขาไปไกลกว่าเราแต่เนี้ยเราอยากให้เป็นหมายหมุดว่าภาคเหนือเราก็มีวงการควายงามเกิดขึ้นเราอยากส่งเสริม
ใช่ แต่เชงว่าก็ตั้งแต่ถ่ายทำคลิปมาของ The Spotlight นี่ค่ะ ถ้าคุณปักเป็นวาง flagship ของ
ค่ะ
ควายในภูมิภาคของประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงภาคเหนือก็ต้องที่เชียงใหม่กมลพรรณฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะถ้าภาคกลางนี่
นี่แหละเราเป็นจุดประสงค์ที่เราอยากว่าควายเมืองเหนือเราก็พร้อมเป็นควายงามนะเพราะเมื่อก่อนเขาก็จะบอกเราเสมอว่าควายภาคเหนือคือควายกินเนื้อ
อ่ะใช่ใช่ใช่ถ้ามาเมืองเหนือ
ใช่ไหมเพราะคนเหนือกินเนื้อควาย่
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือ สายพัฒนาก็คือแม่เลี้ยงเต็มตัวเลย
ค่ะเราอยากให้ทั้ง สนับสนุนในเรื่องน้ำเชื้อสนับสนุนในเรื่องพ่อพันธุ์
ค่ะ
สนับสนุนให้มีการกระจายของพันธุกรรมควายจากภาคอื่นโดยเฉพาะควายยักษ์อุทัยมาอยู่ที่ภาคเหนือค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่านอกเหนือจากการที่ว่าเลี้ยงและขายอะค่ะ
ค่ะ
ยังกระจายไปสู่เกษตรกรอย่างแท้จริงด้วยการ สนับสนุนให้กับหน่วยงานภาครัฐ
ใช่ค่ะ
โรงเรียน
ใช่ค่ะ
ค่ายทหารอย่างที่แม่เลี้ยงว่านะคะ
ค่ายทหารค่ะ เด็กนักเรียนที่มีความสนใจ
ค่ะ
เราก็ถ้าเขาพ่อแม่มาแล้วก็ตั้งใจเลี้ยงหรือพ่อแม่มีควายที่เป็นควายถ่ายชีวิตควายเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเขามีความสนใจจริงๆพร้อมที่จะ เอาไปเลี้ยงหรือพร้อมที่อยากจะได้น้ำเชื้อถ้า มี คุณหมอที่พร้อมผสมเขาก็มารับจากเรา ไม่เฉพาะแต่จังหวัดเชียงใหม่นะเราขยายไปถึงอำเภอปาย
ค่ะ
ที่เกษตรกรเอาไปยืมถังใหญ่ๆจากปศุสัตว์มาเพื่อมาเอาน้ำเชื้อเราก็แบ่งให้ ค่ะ
อันนี้เพิ่งรู้เลย เรื่องนี้เรื่องใหม่
ค่ะ
ก่อนจบเทปนี้ให้แม่เลี้ยง
อย่างอีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
อย่างราคาควายตัวผู้เนี่ย
อ่ะ
ที่บอกไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงราคาเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
ควายตัวเมียที่ออกมาก็จะเป็นเกรดกลางๆ
ค่ะ
ค่ะกลางๆหมายถึง พันธุกรรมดีแล้วแม่ดีแล้วมันอาจจะออกมาโดยที่พ่อพันธุ์เราอาจจะเป็นพ่อพันธุ์ ใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ โอ้โหอือหือเลยมันเป็นกลางๆเกรดไปได้เกรดทั่วไปเลยเราก็มีจำหน่าย
ค่ะ
ราคาก็เหมือนกันก็เริ่มตั้งแต่ 40,000 50,000 60,000 70,000 หรือมาคุยเลยมีงบอยู่แค่นี้ ขอได้ไหม เราก็จะจัดหาเพราะว่าแม่ควายเราปีหนึ่งออกมา อย่างน้อยตอนนี้ อย่างน้อย50ตัว
ค่ะ
ค่ะเราพยายามจะเลี่ยงในการที่จะต้องส่งควายเนี่ยไปเป็นควายขุนควายเนื้อ
เนื้อ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันมีโอกาสเราก็จะเปิดโอกาสให้เขาไปอยู่ อีก
ไปพัฒนาต่อ
ใช่อีกอันนึงไม่ใช่ว่าเราจะเจาะจงใช่ไม่ใช่ว่าจุดจบแต่ว่าไปเป็นลาบเป็นเนื้อส่วนตัวก็กินนะกินลาบกินเนื้อแต่ว่า
ได้ ไม่ให้จุดจบ จุดจบชีวิตสุดท้าย ค่ะ ค่ะ อร่อยดี
ใช่อร่อยดีมัน
<laughs>
ไม่ใช่เกรดที่จะต้องไปลาบตอนนี้มันเป็นเกรดที่เขาจะต้องไป
ใช่มันไม่ใช่
ดำรงเผ่าพันธุ์พันธุกรรมไปอยู่
ใช่ค่ะเขาเดินหน้าต่อไปได้มาถึงขนาดนี้แล้ว
ใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แต่ถามว่าปลายทางเถียงกันไม่ได้เลย เนื้อไหมเนื้อแต่ของเราควายที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่400กิโล มีตัวหนึ่งที่เคยเอาขึ้นชั่ง18 17 เดือน ตัวผู้นะคะ645กิโล
อือหือ
ถ้าเอาไปขายเป็นเนื้อได้เท่าไหร่กิโลละ95 บาทตอนนี้มีคนติดต่อมาที่เป็นเขาส่งออกนะคะเขาอยากได้ควายขุน
ค่ะ
เขาเสนอให้ทำ MOU เลยกิโลละ95 บาท
แม่เลี้ยงทำไหมคะ
ตอนนี้ยัง กำลังเปิดโอกาสให้ลูกควายของเราอยู่เปิดโอกาสว่า
<laughs> ค่ะ
คือถามว่าเราเดือดร้อนไหมเราก็ยังไม่ได้เดือดร้อนมาก อะไรที่แบ่งปันได้ก็แบ่งอะไรที่ขายได้ก็ขายอะไรที่มันพอพยุงให้ ฟาร์มเราไปได้เราก็ทำไปก่อน แต่ว่าอนาคตเราไม่แน่เราอาจจะเพราะว่าพี่ๆน้องๆเราที่เลี้ยงควายเขาก็เริ่มอย่างที่บอกเริ่มโอดครวญในเรื่อง ถ้ามันออกมาเป็นตัวผู้เขาไม่มีที่ไป ไม่ถ้าสุดท้ายมันไม่มีที่ไปมันก็ต้องเป็นเนื้อแต่เราจะทำเนื้อแบบไหนให้มันเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยที่ไม่กระทบกับ เขียงประจำ ใช่ไหมเขียงประจำที่มีอยู่ เราอาจจะทำอะไรที่มันพรีเมียมกว่านั้นอีกนิดนึง
โอ้ถ้าตลาดเหนือแม่เลี้ยงเปิด ขึ้นมานี่ถ้าแม่เลี้ยงทำเองนี่เชงว่าก็น่าจะไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน
ก็
เพราะว่าเท่าที่เชงดูแล้วคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ทางเหนือเนี่ยค่ะ เอาจริงๆอ่ะควายเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอเชงพูดเลย
ตัวหนึ่งเนื้อลาบมันก็ ตัวหนึ่งสมมติว่าน้ำหนักรวมเนี่ย400กิโล500กิโลเนื้อลาบเนื้อแกงเนี่ยมันก็ได้ครึ่งครึ่ง ค่ะครึ่งครึ่งมัน งานมีงานเดียวมันก็หมดแล้วอะตัวหนึ่งอะ
และของกินนะแม่เลี้ยงคือคนกินทุกวัน
ใช่กินทุกวัน แล้วคนเหนือ
กินหนัก
กินลาบกินซ่ากิน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเหนือเขาเชื่อว่าเนื้อควายกินแล้วไม่แสลง
ค่ะ ลาบเหนือนี่อร่อยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เหมือนลาบทางอีสานใช่สมุนไพรเยอะแล้วก็
ค่ะ สมุนไพรเยอะใช่ ค่ะ
มันต้องเนื้อควายเท่านั้นอะ
ใช่
จินตุกนี่โอ้
มันนุ่มมันแน่นค่ะ แบบนี้
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนี่แม่เลี้ยงเริ่มจะจั่วหัวมาให้นิดนึงแล้วต้องรอดูอนาคตกับทิศทางนี้เพราะถ้าทำนี่ก็ตลาดเหนือนี่เดินหน้าสบายมากไม่น่าจะธรรมดา
ค่ะ ใช่ ค่ะ แต่ถ้าอย่างที่บอกคือเกรดควายถ้าเป็นเกรด สายตรง
ค่ะ
จากอย่างที่ของเรามีพ่อพันธุ์จาก บ้านลุงติ๊กมาแม่พันธุ์ของเราที่เกรดใหญ่ๆเกรด150
ค่ะ
160อย่างลูกๆของดาวซีพีที่เราเก็บไว้ 6-7 แม่ เจนใหม่ที่เป็นลูกของรุ่งเพชรลูกของทองตินโต ลูกแก้วฟ้าอะไรพวกนี้ค่ะออกมา เราก็จะยืนพื้นอยู่เกรดราคาควายนะคะ ก็อยู่ประมาณ เอาอย่างว่าเลย150,000 150,000ขึ้นไปคิดว่าสูงสุดที่มันแบบจังเลยเนี่ยคือ500,000อะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในช่วงนี้แต่ราคามันก็จะมีอยู่แล้วแต่ที่มาคุยกันอีกทีนึง
โอ้โห
อันนี้เป็นเกรดประกวดเกรดท็อปเกรดควายยักษ์ควายใหญ่นะคะ
โอ้นี่จั่วหัวมาได้มันมากนะราคาแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูเทปต่อไปแน่นอนเพราะเทปนี้เราจะทอล์กกันเฉยๆ
ค่ะ ใช่
เทปหน้านี่รับรองว้าวมาก
ค่ะ
สุดท้ายค่ะก่อนปิดไปถ้าเชนอยากจะให้แม่เลี้ยงนิยามคำสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ควายตอนนี้ให้กับพี่น้องชาวควาย อยากจะพูดอะไรให้เขาฟังไหมคะเอาเป็นแบบสไตล์แม่เลี้ยงเลย
ยังไงดีอ่ะก็ ตั้งแต่แรกที่เราคุยกันมาก็คือถ้า ทุกอย่างเริ่มจากการที่เรา ชอบเรารัก แล้วมันจะกลายเป็น ผลประโยชน์ตามมาคุณเลี้ยงไปต่อไปได้ แต่ถ้าตอนนี้ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ถ้าเราย้อนไปหลายๆคลิปที่ได้คุยคือถ้าจะเลี้ยงควายแต่คุณไปกู้เงินมาอะไรมาต่างๆเนี่ยเราไม่สนับสนุนอยู่แล้วตั้งแต่ตอนนั้นแต่ถ้าปัจจุบันนี้คุณกำลังพี่น้องเรากำลังคิดว่าเลี้ยงควายแล้วเหนื่อยจังเลี้ยงควายแล้วจะขายให้ใคร เลี้ยงควาย แล้วจะไปยังไงไม่ไหว ก็ พยายามลดจำนวนลงแต่เรายังคงรักษาซึ่งความนึกถึงวันแรกที่เราอยากเลี้ยงเขานะคะอยากเลี้ยงเขาลดปริมาณลงเก็บอันไหนที่คิดว่าพันธุกรรมดีใจลูกดีหรือเรารักเราชอบ ลดจำนวนลงให้เราได้พอเลี้ยงไป ไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่ง โอกาสมันก็จะกลับมามันอาจจะไม่เปี้ยงป้างเหมือนปีที่แล้วหรือ2ปีก่อนแต่ยังไงควาย มันก็ดีกว่าที่เราไปเป็น เบี้ยให้กับนายทุน ต่างๆค่ะยังไงควายมันก็ไปได้ ถ้าเราไม่เกี่ยงราคานะคะ
ค่ะ
ฝากพี่น้องไม่เป็นควายงาม ก็เป็นควายเนื้อ เราอย่า ไปสร้างกรอบ
สร้างข้อจำกัดให้
ให้ควายใช่ สร้างข้อจำกัดให้ควายเลย ค่ะ
เอาละค่ะ จุใจนะคะกับแนวคิดของแม่เลี้ยงทิน่า ชมกันต่อเทปหน้า อย่าละสายตาค่ะเดี๋ยวเราจะไปเปิดคอกกมลพรรณกัน
ค่ะ
ดูควายราคาหลักหมื่นของแม่เลี้ยงแล้วเกิดจากแม่เบอร์อะแล้วยังสวย แล้วมีทีเด็ดหลายตัวเลยคุณผู้ชม รับชมเทปหน้าค่ะ